อุ้ยยัง
หนึ่ง อะไรที่เราฟัง
เอาที่เราฟังอยู่เริ่มสักที
เอามึงไม่เอาเอามึงไม่นี่
พูดนับให้เขาสักที
อ๋อ
ฮัลโหล check check one two one two คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง และพิสดาร ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรให้คำแนะนำแก่ผู้ปกครอง ควรปั่นจักรยานในการรับชม
สวัสดีครับวันนี้พบกับเรานะครับอูกาซ่านะครับวันนี้เรามีเกมมาเล่นกันครับสามเกมนะครับเกมที่หนึ่งคือนับลุกนะครับเกมที่สองคือเซเว่นอัพเกมที่สามคือ
มะเร็งกิงกอง
หันหน้า หันหน้าตามหันสวน
หันสวนนะครับ เรามาติดตามครับว่า เราจะเล่นกันไง
เอาละครับเกมแรกนะครับผมเกม นับลุกนะครับเกมนับลุกจะมีกติกาอยู่ว่าเราจะนับเลขทั้งหมดห้าเลขหนึ่งถึงห้าระหว่างที่นับเลขเราจะต้องลุกกันทุกคนนะครับ ลุกทุกครั้งที่นับเลขและห้ามมีการลุกซ้ำกันอย่างเลขหนึ่งก็ต้องลุกหนึ่งคนห้ามลุกสองคนถ้าเกิดลุกสองคน จะต้องโดนตีหัวทั้งคู่นะครับ ส่วนคนที่นับคนสุดท้ายหรือว่าเลขที่ห้าก็จะต้องโดนตีหัวเหมือนกันครับผม
เหมือนนั่งไว้อะไร
มันรู้ตัวไอ้เหี้ยกูลืม
ใส่
เรา มาเริ่มเล่นเกมกันเลยครับผม หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่ หนึ่ง
สอง
สามโอ้ย โอ้ยมึงโกรธใครมาวะเนี่ย
ไม่ได้กูตกคนสุดท้ายหนึ่ง
สอง หนึ่ง สองที่
ไปขี่น้ำลายกัน ขี่มึงไม่ตีเขาทำไม มึงโดนเขา
หนึ่ง สองสาม
หนึ่ง
สอง
สาม
ไอ้ยางไอ้ยาง
ไอ้ไม่โดนเลย
เริ่ม หนึ่ง
สอง
สาม
โดนนี่
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
อ้าวรัวเลย มึงโกรธมึงโกรธใครมาเนี่ย
เอาเริ่ม
หนึ่ง
สอง
สาม
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
ไอ้ดูลูกทุกคนนะ
หนึ่ง โอ้ยยังโดนมับ
สอง
สาม
โอ้ยมึงกี่ทีเนี่ย
เอาละครับ เกมนับลุกรอบที่สอง
เริ่มแรกหัวเจ็บเลย
เริ่มได้
หนึ่ง สอง
สาม
สี่ เอากูไม่ได้
กูจะแข่งตีบ้างรู้เรื่องเมื่อกี้
กูยังไม่รู้เรื่อง
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
อ่ะไป อู้มือไม่ได้
หนึ่ง
สอง
สาม
เอาอีกนี่ไงพี่ตา
หนึ่งสอง
สาม
หนึ่งสอง
สาม
สี่
นั่งขัง
โอ้ยสองทีสองที
เดี๋ยวที่ไอโอ
สองทีสองที หนึ่ง
สอง
สาม
โอ้เฮ้ยดู เฮ้ยดูนั่งมา
ไอ้สตูดิโอเรา
ดูดูพังมา
ไอ้สตูดิโอเราอายุ
มาดิเร็ว เริ่มเริ่ม
หนึ่ง
ไอ้บิวอีก
ต้องรอจ้อง
ลืมลืมอุ้ยแรง หนึ่ง
มึงเป็นอะไรเนี่ย
หนึ่ง
จะรู้เยอะ
สอง
สาม
พ่อไข่พ่อไข่
ไอ้เหี้ย ลุกไม่พูดด้วย
หนึ่ง
สองสาม
สี่
เอ้ยมึงลุกมึงลุก มึงลุกมึงลุก
หนึ่งสอง
สาม
อ่ะลุกลุกโดนแล้วโดนแล้ว
หนึ่ง
เออไปก่อนเลยมึงสอง
สาม
สี่
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
โอ้ย หมดละ หนึ่ง
สองโอ้โห ไอ้เหี้ยกูกะไม่มีใครลุกแล้ว
หนึ่งจัดมาตีกู
สอง
สาม
สี่
อ่ะไป
แรงกันหรือว่าที่
ทำไมมันเป็นอด
รอบ
สองกูรอดแล้วมาตาย
สาม แล้วมึงจะรอดูกูทำไมเล่าไม่ต้องดูกูดิ
ยัง
เอาสาม
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
โอ้ใส่กระหู หัวสะบัดเลยมึงเนี่ย
ตอนนี้หัวกูช้า
หนึ่ง
สอง
โอ้ยโอ้โห
หนึ่งสอง
สาม
สี่
อ้าว
พอ
โอ้โห
พอเสียบกระหูไอ้สัตว์
อ๋อถ้าปวดหัวเล่นเกมอื่นมั่ง
เอาละครับเกมที่สอง
ไม่ได้กินเลยจ้ะ
เกม เซเว่น Up
เลสบ้าเสียเลยเกมเมื่อกี้
กติกาของเซเว่น Up มีแบบนี้นะครับเราจะนับหนึ่งถึงเจ็ด
โอ้ยลงมา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วอะไรที่ลงท้ายด้วยเจ็ดหรือว่าคูณด้วยเจ็ด อย่างเช่นเจ็ด สิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สามห้าไงพวกนี้นะครับเราจะต้องพูดคำว่า up
สิบเจ็ดกระโดน
พอคุบ สิบเจ็ดกระโดนพอพูดคำว่า up ปุ๊บ อย่างแล้วไปทางไหนเราต้องวนกลับมาทางนั้นนะครับ เราไปชมเกม เซเว่น Up กันเลยครับผม
เริ่มที่มึงเลย
อ่าเริ่มนะ
เกมเมื่อกี้ยังไม่หายปวดหัวเลยนะ
หนึ่งขวา
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก up แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สอง
สิบสาม
อัพ
สิบห้า
หก อัพ
แปด สิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบ
อัพ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
อัพ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้า
โอ้กกคอแล้ว
มึงกินอะไรวะอุ้ยเรื่องนับเลขแค่เนี้ยนับไม่ได้ไงวะ
ยี่สิบแปดต้อง up
เออ
มันคูณเจ็ดอ่าเริ่ม
กูรู้ไง
กูบอกกูจะรอด
นับ
เอาเอาดิมึนมึน
กูยังไม่โดนเลยตายเนี้ยตายเนี้ยกูไม่มีโดนกูพูดเลย
มึน
หนึ่งขวา
เกมเนี้ย สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
อัพ
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
อัพ
อัพ
กูยังไม่โดนเลยตายเนี้ยตายเนี้ยกูไม่มีโดนกูพูดเลย
เอาดิมึนมึน มึน
หนึ่งขวาเอาอัพทำไม
เกมเนี้ย ก็สามใช่เหรอวะ
ไอ้บิวต้องอัพ
เอาไง
อ่ะ
หนึ่งซ้าย
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
อัพ
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
อัพ
สิบห้า
สิบหก
สิบอัพ
เอ้ยโดนแล้วเอาแบบ
มึงมาสิบแล้ว
อ่ะ
มัน
อ่ะ
หนึ่งซ้าย
สอง
สาม
สี่
ห้า
หกอัพแปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สอง
สิบสาม
อัพ
สิบห้า
หก
อัพ
แปด
สิบเก้า
ยี่สิบ
อัพ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
สี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
อัพ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดเจ็ดสี่เจ็ดสี่ เจ็ด
กูยังไม่โดนเลยตายเนี้ยตายเนี้ยกูไม่มีโดนกูพูดเลย
เอาดิมึน
หนึ่งขวา
เกมเนี้ย
ไม่กินอะไรมาเนี่ย
อ่ะ
เริ่ม
หนึ่งขวา
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
อัพ
แปด
เก้า
สิบ
เจ็ด
สิบสอง
อะไรอะ เอ้าไม่ได้ไปทางนู้นไงวะ
ก็สิบสองมันโดนสิบสาม
สองห้าหลอก
กูแค่กูแค่หันหน้าหลอก
กูก็จะปวดมันให้มันโดนไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเอ๊ะกะให้มันลืม
เอา
หนึ่งซ้าย
สอง
สาม
สี่
ห้า
หกเจ็ดแปดเฮ้ยเอา
โอ้ย
เฮ้ยลงไปอ่ะ
เอาตัวเอาตัวรอด
เอ้ย
เริ่ม
หนึ่งซ้าย
สอง
สอง
หนึ่งซ้าย
ไม่จะโชว์ความไว จะโชว์ความไว
อ่ะ
หนึ่งซ้าย
สอง
สาม
สี่
หก
ครับ
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สาม
อัพ
สิบห้า
สิบหก
อัพ
สิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบ
อัพ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
อัพ
อัพ
ยี่สิบเก้า
สามสิบ
สามเอ็ด
สามสอง
สาม
สามสี่
สามห้า
มันลงตรงไหนนะ
เฮ้ยสามสี่เออว่ะ
สามห้า เจ็ดห้า
สามสี่สามห้าเจ็ดห้าเออไว้ ตกแม่สิคู
เรียนไม่ถึง
เพลินเพลิน
เรียนไม่ถึง
เอาละครับเรามาชมรอบสองของเกม เซเว่น Up กันต่อนะครับ เริ่มได้ครับ
จะไม่พลาดแล้ว
ไปก่อน
อ่ะมึงเริ่มก่อนเลย
ได้
หนึ่งขวา
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
อัพ
แปดเก้า
สิบ
เอ็ด
สิบสอง
สาม
อัพ
สิบห้า
สิบหก
อัพ
สิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบ
สองเฮ้ย
ยี่สิบเอ็ดไงยี่สิบเอ็ดไง เฮ้ยเหมือน
ไอ้สั้นแรงกันเลย
เอา
เหมือนเครื่อง
เริ่ม ไอบิวมันไม่ได้โดนเลยเว้ย
หนึ่งซ้าย
สองสาม
สี่
ห้า
หกเฮ้ย
หกอะไรเนาะ
รู้สึกว่าเอาคืนแน่นอนเนี่ย
เริ่ม
หนึ่งซ้าย
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
อัพแปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
อัพ
สิบห้า
สิบหก
อัพ
สิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบ
อัพ
ยี่สิบสอง
เฮ้ยเหี้ย
มึงจะพูดทำไม
พูดไปทั่วเลย
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้แกล้งว่ามันเป็นจริงๆเว้ยมัน
มึงจะพูดทำไมล่ะ
พูดไปทั่วเนี่ย อ่ะกูสามตีมา
เอา
มาเริ่ม
หนึ่งซ้าย
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
อัพ
แปดเก้า
สิบ สิบเอ็ดสิบสอง
สิบสาม
อัพ
สิบห้า
สิบหก
อัพ
สิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบ
อัพ เอาเหี้ย
โดนหลอกอีกแล้ว
กูต้อง
ไอ้คนจับโดนหลอก
เปลี่ยนเกมได้ไหม
มาอีกรอบให้แก้ตัวรอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
มารอบสุดท้ายมาเริ่มแก้ตัวเริ่มมึง
อยากอยากอยากเอาใคร
อย่าเอาใครมึง
อยากเอาใคร
ไม่ไหว
มึงเล็งเลย
ไอ้บิว
เอาเลย
ไอ้แจ้งอ่ะ หนึ่งซ้าย
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
อัพ
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สาม
อัพ
สิบห้า
สิบหก
อัพ
สิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบยี่สิบสอง
อัพ
สิบสาม
อัพ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่อัพทำไม
ไม่ใช่แม่หก
เหมือนมั่นใจอะ ตอบอย่างมั่นใจอะ
เกมที่สามนะครับหันส่วนนะครับ จะมีกติกาดังนี้ครับ คือเราจะหันธาตุไปทางไหน และหน้าคนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามห้ามหันตามนะครับ ถ้าหันตามจะโดนลุมตีนะครับ
ตีแรงครับ
เตะหน้าครับ
ตือครับเรามาเริ่มเล่นเกมกันครับ
ไปก่อน
มีตื้นด้วยอย่างนี้นะ
บอกเสียงครับ
กูแล้วก่อนเลย
ให้เริ่ม
สาม
ให้เริ่ม ให้เริ่มก่อน
ยัง
ตาผมไวมากใส่เร็วๆแล้วจะหาว่าผมเป็นเกมหมอ
เริ่มหนึ่งสองสาม
เอ้า
ตาเร็วตาเร็ว
ตาเร็ว
จัดตาเร็ว
มาหนึ่ง สองสาม
โอ้ตาเร็วตา
นี่ก็ไปหันตามมันเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ่ะ
เร็ว
วัน ทูคอเอ้ย
แอะ หลอก
ยังยัง
หลอกฐานนะ
ยังยัง
เอามาดูคอ
ทำไม
มาดูคอมันโดนแล้ว
เอาไป
มันหันตามหน้ากูอีก
เออมันหันได้มันหันหนึ่งมามา
เจอกูสับหลอก
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย
ยังไม่ได้สามเลยเฮีย
มึงรอนะ
มา
ไอ้เหี้ยนี่กูไหว
หนึ่งสองสาม
แอะโอ้ย
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
เก่งคออีกอ่ะเฮ้ยอะไรก็กูไปทางนี้แล้วมันไม่ไปเองอ่ะ
อะไร
ก็กูไปมันไม่ไปอ่ะ
มา
ไม่เหรอ
มันเก่งอยู่อย่างเงี้ย
หนึ่ง
มา
มา
มึงมึงปุ๊บปุ๊บไปเลยมึงอย่ามาหลอกกูได้หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เอาเหี้ยนะ นับเหี้ย
เอาไปหนึ่งสองสาม
อ่ารอดกูรอดไอ้กูโดน มันโดน
หนึ่ง สองสาม
อ้า
เฮ้ยของจริงว่ะ
ยมาแล้วกูมาแล้ว
หนึ่งสองสาม
อ้า
เฮ้ยของจริง
ยมาแล้วไอ้ตาผมไวมาก
อ่ะพอสลับสลับสลับ
เอา
ยังยัง
ทั้งไอ้เหี้ย
สลับสลับ อ่ะ รอบไปบิว หนึ่งสองสาม
เอ้ยกูถูกอ่ะ
เอาเอาไปหันไปทางงู
เฮ้ยมันไปทางเดียวกันอ่ะ
หนึ่ง สองสาม
มึงตามกูมึงตามกู
เฮ้ยอุ้ยมันหันช้า
ไอ้เลย
มึงตามกู
เออ
มา
หนึ่งสองสาม
เนี่ยพร้อมกันพร้อมกันเลย
มองไปเลย
หนึ่งสอง
อ่ะเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกูหลับตาถามโกเดี๋ยวกูหลับตาเลยมึงนับเลย
อ่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
หลับตาแล้วเป็นไงนะ
หลับตาหลับตาหนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยหัวบวม
ไอ้เหี้ยกูว่าหลับตาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย
ถูกถูก
อันนี้วางแผนแกล้ง
ไปจริงถูกจริงมันถูก มันถูกจริงมันถูกมันถูกเอาจริง
อุ้ยยังมอง
เอาไหม
ยังมองกันหมด
เอาไหมมัน
โควิดเป็นโควิดมันปวดหัว
มันถูกจริง
เฮ้ยถ้ามันถูกไอ้แต้มไม่ขำขนาดนี้หรอกไอ้เหี้ย
มาสลับคู่
มาคู่ต่อไปมึงก็โดนมันกูแหละ
ไป
มา
ครับต่อไปนะครับพบคู่ที่สองครับระหว่างโอมกับโอนะครับ
เดยองกับโอโรจิมารุ
จิมารุ แอะแอะ
สะดุ้ง
เริ่มเกมได้ครับ
มาเริ่มเดี๋ยวกูนับ
เอาถาดขึ้นมา
มึงจะเอาหลอกไปไหนก็เริ่มแล้ว
ดูอยู่
หนึ่ง
ผมยุ่ง
พี่กันนะ หลับตากูต้องหลับตาปะ
เอามาหลอกมึงดิมันมีแว่นบ้างวะ
อะไร โอ้โหมึงจะห่วงลอยอีกอะ
ออกกล้องก็หล่อหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเผื่อแว่นหลุดตบแว่นหลุดอะ
หนึ่ง
สองสาม
สอง สาม
กูหลับตาเลยเดี๋ยวหากู
อ่ะกูหลับตากูหลับตา
เฮ้ยจะให้มันหลับตามึงอย่าหันตามมัน
ละหาว่ากูขี้โกงเฮ้ยมึงก็ขี้โกงกูเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ยรอดมึงโดน
เฮ้ย
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง
เฮ้ย
เอ้ยไอ้กูด้วย
เฮ้ย
หนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาเองหนึ่งสองสาม
เฮ้ยรอดรอด
โคตรเทพอะ
หนึ่งสองสาม
อ้าวโคตรเทพ โคตรเทพอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
หนึ่งสอง
ยังสองอยู่เลยไอ้เหี้ย ฮะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยยังหล่อ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยทำไมกูโดนเยอะจังวะ
ไอ้สมาธิมันดีป่ะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย ฉลาด
หนึ่งสองสาม
ฉลาดเหรอฉลาด
กูฉลาด
หนึ่งสองสาม
ฉลาดเหรอ
ไปเปลี่ยนมั้ง
ไดโอสลับมา
มึงไม่ปวดหัวมาไง
วันดิ
มาสลับกันทีมของโอ
ใครก็ใครอ่ะ
มึงก็อะไรไงแต่โอ
เออ
ก็
อ้าว
โอไดโออันนี้
นี่
มึงยังไม่หายปวดหัวไม่ปวดหัวอีก
กูปวดหัวอยู่เลยแหละ เจกู
ยัง
ยัง เริ่มหนึ่งสองสาม
รอดรอดกูรอด
เอาเชี่ยว
ไอ้เหี้ยทีมจะดี
หนึ่งสองสาม
กูรอด
เอ้า
กูรอด
หนึ่งสองสาม
เก่งคอรอ
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้ ได้
อ่า
ไอ้ยังอยากได้
เอาเร็ว
สวัสดีดีวะ
หนึ่งสองสาม
อ้าว
โอ้ยเหี้ยหนักจัดเลยเมื่อกี้นะ
ของจริง
หนึ่ง
ของจริง
สองสาม หนึ่งสองสาม
รอดรอดรอด
อ้าว
หนึ่ง
ดอกสุดท้าย
สองสาม
เฮ้ย สุดยอดว่ะ
ดอกสุดท้าย
หนึ่งสองสาม
ไอ้ยังดอกแถวมั่ว
ฮะ
สามหนึ่ง สองสาม
เฮ้ยมันที่หลังกูอะ
เออใช่เหรอวะ
เออ เอาละครับมาพบคู่ที่สามคู่สุดท้ายครับ ระหว่างคุณบิวกับคุณแต้ม ใครเริ่มก่อน
หนึ่งสองสาม
ยัง เดี๋ยว
มาฟรีโดนฟรีตลอด
มาโดนตลอด
นี่รอน้ำก่อนดิ
อ่านับนะ
เดี๋ยวกูนับให้
It's the motherfucking D O double G.
ดี
กูนั่งเฉยๆก็โดน
มาเริ่มเริ่มเริ่ม หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ยกูรอดกูรอด
เฮ้ย ไอ้แต้มโดน
อย่ากูรอด
พี่แต้ม
หนึ่งสองสาม
ยังไป
ยังไอ้ก่อนไอ้เหี้ย
ไปไว
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยรอด
เฮ้ยกูรอดกูรอด
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ยกูรอดกูรอด
เฮ้ย
หนึ่ง
อยากเล่นมั้ง
สองสาม
เฮ้ยรอด
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
เฮ้ยดูดู
อุ้ยเบ้าตา เบ้าตาด้วย
เอาดิ
เฮ้ยกูปิดข้างเดียวไอ้สัตว์ไม่ได้สองข้าง
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
หลอดเว้ย หนึ่งสองสาม
หลอดด้วยหลอดด้วยหลอดด้วย
หนึ่ง
ตีแบบน้ำมันไฟ
สอง
เดี๋ยวขอบังก่อน
สาม
ตา
หนึ่งสองสาม
หัวเราะอย่างเดียวรู้
เราตีอย่างเดียวเลยกู เราตีอย่างเดียว เราตีอย่างเดียว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนฟัง
หนึ่งสองสามหยอก เอาอุ้ยนับดิ
เจ็ดแปดเก้าเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยมั่วเนี่ยเนี่ยมั่ว
รอดกูรอด
ถึงสาม
มันหนึ่งถึงสามมานี่กูอยากโดนอีกเลย เจ็ดแปดเก้ามาไง มองอะไรเที่ยวฟัง
เอาดิเราฟังอยู่เริ่มนับที
เอามึงไม่เอาเอาไม่นี่
พูดนับให้เขาสักทีแล้ว
อ๋อ มองอะไร
ที
มึงไม่เอา หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เฮียมั่วที่ผ่าน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยกูนี่
หนึ่งสองสาม
หันไปแล้วอ่ะ
หันไปแล้วอ่ะ
ก็ถูกแล้ว
หันไปแล้วอ่ะ
เอาดิ
พอยัง
หนึ่งสองสาม
นับเองนับเองนับเอง
มั่ว
อันนี้ให้แจมพูดแล้วทำหน้าทะโลทะโลนะไม่ทำ
ครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับเกมที่เราเล่นกันสามเกมนะครับ น้องๆหนูๆสามารถเอาไปเล่นกันได้นะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปกันเรื่อยๆนะครับ ครับเฮ้ย
ยัง ยังไม่ได้ปิด
พบกันครับ
พบกันครับ